ความงาม ผีเสื้อเขาก็สิมาชื่นชมเนาะ นี่แหละ ชบาตัวนี้ถ้ายามออกดอกหลายๆ งามๆ เด้อพี่น้อง งามมากเลย ใบเขาจะขับกับแสงแดดนี่จะสวยงาม ผีเสื้อตัวใหญ่ก็จะชอบมาบิน ดอกเข็มนี่คือกัน จักหน่อยก็พู้นเพิ่นอยู่สูงๆ แต่ยกมือถือขึ้นไปถ่ายบ่ไหว บ่ได้ ผีเสื้อตัวใหญ่เพิ่นก็สิมาชมอยู่นี่ล่ะ บรรยากาศ เห็นบ่ เพิ่นจะมีสองสามตัวตอนนี้นะ ตอนนี้นะ เห็นบ่ บินไปแล้ว เพิ่นสิมาชื่นชม ตัวใหญ่ อุ๊ย สวยนะ นี่ล่ะพี่น้อง ตัดหญ้านะ แล้วก็เมื่อยเด้ตอนนี้ ชมผีสอกผีเสื้อเสร็จแล้วเนาะ บัตเตอร์ฟลายเสร็จแล้ว ก็มาชม เป็นกระเจียวเพชรน้ำผึ้งเด้อค่ะเนาะ แต่ว่ากิน ปลูกไว้ได้กินแล้วค่ะ แต่ว่าบ่ได้มีเวลาเก็บกินเนาะพี่น้อง เบิ่ง 20 กว่ากออยู่นี่ ขยายได้ค่ะ แต่ว่าบ่มีเวลา เป็นดอกหมดแล้วพี่น้อง บานหมดแล้ว พุ้น บัตเตอร์ฟงบัตเตอร์ฟลาย ผีเสื้อตัวน้อยๆ เพิ่นก็มาเนาะ ฮกค่ะ เดี๋ยวเคลียร์ตัดหญ้าตรงนี้แล้ว แล้วก็สินะ สิขยายกระเจียวนี่ต่อเนาะ ดอกกระเจียวนี่ต่อ ธรรมชาติค่ะ ผีเสื้อหลายนะ ตรงนี้จะเก็บไว้ให้เจ้าผีเสื้อ พวกแมลงเนาะ หลายๆ อย่าง ให้เพิ่นมาใส่โซนนี้ เป็น เขาเรียกว่าทั้งตัวผึ้ง ทั้งทุกอย่างเนาะค่ะ ที่เป็นสัตว์ปีก หรือแม้กระทั่งตัวหนอนที่เขาจะเริ่มแตกเป็นผีเสื้อเนาะ เพิ่นก็สิมาอยู่โซนนี้ จักหน่อยพุ้นล่ะค่ะ ให้เป็นดอกมงดอกไม้ ดอกไม้ใบหญ้าล่ะเนาะพี่น้อง ให้เพิ่นขึ้นงามๆ ก่อน จะเยอะนะตอนนั้น ผีเสื้อค่ะ นะ นี่ก็จะโซนแบบว่า พยายามตัดแต่งเนาะ ให้เป็นธรรมชาติ บ่แม่นว่าเพิ่งเฮ็ดค่ะเฮ็ดทุกปีนะ ในโซนบริเวณขอบเขตบ้านนี่ มันก็ปลูกเองหมดค่ะ ทำเองปลูกเองเนาะ บ่ได้จ้างผู้ใดค่ะ ลงมือทำเองนะ ผีเสื้อเห็นบ่เห็นบ่ จะมีหลายไส้ค่ะนะ ธรรมชาติเนาะพี่น้อง อยู่ใกล้เขาเลยค่ะ นี่ มือถือสั่นแน่ขอโทษไปใกล้เขา <laughs> นี่แหละค่ะ ความสุขล้วนๆเนาะพี่น้อง ธรรมชาติเนาะพี่น้องที่เราสร้างเองได้ ความสวยงามหลากหลาย ให้ได้ชื่นชม ถ้าเราตั้งใจเฮ็ดเนาะพี่น้องบ่ยากเลยนะ